สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทาง YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราย้ายหน้างานใหม่แล้วครับนี่ เพิ่งย้ายมาถึงเมื่อคืนครับเลยจอดนอนตรงนี้นะฮะ <coughs> ก็วิ่งกันอยู่3 4 5คันนี่แหละครับ นอนบอก็2 3คันกับบ้าน2คันครับ เราก็อยู่กับทีมงานผู้ใหญ่แอมมีตามเคยครับผม นี่ฮะ ร็อกซ่าบ้าไปทั่วครับ อดีต แต่ก่อนครับ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนฝาข้างใหม่แล้วครับเนี่ยเขาทำกระบะใหม่ แดนสายลั่น สายเบิร์ดบรรทุงครับ เป็นพลขับคันนี้ นี่ฝาข้างนี้มันล้างง่ายครับ ไอคนที่บอกว่ามันไม่แข็งไม่อะไรก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมชอบแบบนี้ส่วนตัวนะครับ ชอบร่อนอย่างนี้เนี่ย มันล้างง่ายครับ วันนี้ตื่นมาเช็ครถครับ ดูสิครับท่านผู้ชม เครื่อง225ท่อวนแล้วมันไม่ดังเป็นกับอะไรครับ นี่ครับในหน้าของเราซื้อกับข้าวมาให้แล้วครับ <laughs> บริการถึงที่ครับ
แล้วเนี่ยก็ขึ้นนะ
ย่างอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปกวนอีกคันนี้กันครับ ยังไม่สะเด็ดครับเนี่ย ยังไม่เสด็จ
ปลุกมัน
ปุ๊กปุ๊กเฮ้ยปุ๊กเลยครับ <laughs> ใช้ใหญ่หนุ่มท่อใหญ่ ล็อก
มาแล้ว มึงลุกทำไม
20 นิ้วนะผู้ชม ห่อดินไปด้วยฮะ ตื่นตื่น ฝันดีบ้างเมื่อคืน โอ้หลอก มีเด็กมานอนว่อนนี่
มื้อนี้ว่าสิตักบาตรเด้
ตื่นเช้ามาก็เช็ครถครับทำ กับข้าวซื้อของตลาดครับ <coughs> เราจะพามาดูขุมพลังคันนี้ครับ 6BG1 เกาะโบ HX55 คันนี้เนี่ยตามที่ดูมาครับ
โอ้ยบักนานแล้วมันล็อกเลยตัวไหน
มองไม่เห็นครับท่านผู้ชมมืด โอ้โบอยู่ฝั่งนู้นเออลืมไปฝั่งซ้าย175นะฮะ <coughs> นี่ครับมองด้านหน้าเพลินๆนึกว่าจะ195ครับ
บอกนั่นนะถอยเสียว ถอยเสียก็เอาหมอก๋วยเตี๋ยวว่ะ
ทางอู่เขาแปลงมาให้อย่างดีใส่ขากระจกแปลงไฟหน้ากระจัง ฝั่งซ้ายก็เปลี่ยนเป็นพับไฟฟ้า มาดูคันนี้กันต่อครับ <coughs> ปาเบียร์ ตื่นเช้ามาทำอะไรครับเช็ครถ โอ้ อาจจะระบีตัวนี้ คลิปนี้ก็จะลายตานิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่ขุดดินกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ